ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่า ในวันพรุ่งนี้แถบภาคอีสาน
วันนี้มันเหมาะสำหรับการทำสวนจริงๆ เออเออฝนตกหรือยังนะ อืม เฮ้ยคิดไปเอง เฮ้ยกลับไปนั่งจิบชารอฝนตกดีกว่า ฮะ คิดว่าฝนตกที่แท้ก็หมาฉี่ ลองไปเช็คพยากรณ์อากาศดูอีกสักรอบดีกว่า
ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่า ในวันพรุ่งนี้แถบภาคอีสาน
รออีกสักวันก็ได้ ไม่เห็นจะตกเลย เข้าบ้านดีกว่า แมงกุดจี่สัตว์ที่น่าทึ่งแมลงปีกแข็งที่สามารถดันได้สูง
เออ ลุงทำไมทำตัวอย่างนี้ หวังแต่พึ่งพยากรณ์อากาศถ้ามันไม่ตกขึ้นมาจะทำไงล่ะ ทำไมไม่หัดพึ่งตัวเองแล้วเมื่อไหร่ต้นไม้จะโต
ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่า
เอ้ยไม่เชื่อแล้ว วิ่งมาแวะ วิ่งมาแวะ มาวิ่งมาแวะ ให้เต้นอย่างนี้ทั้งวันคงเหนื่อยตาย ทีวีเล็กๆ ขอนำเสนอ เครื่องอำนวยความสะดวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เพียงแค่คุณกดปุ่มปุ่มเดียว ฟ้าฝนก็จะเป็นใจในราคา 1,590 บาท หืม หรือว่าจะเป็น มันใช้ยังไงนะ นี่มันปุ่มอะไร
ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ ราย